อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็ครับสวัสดีมิตรรักชาววีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมเอเดอีกเช่นเคยนะครับผม ในช่วงนี้เราก็มาจับเป็น Lindis เหมือนเดิมนะครับ กระแส Lindis กำลังมาเลยตอนนี้นะ ช่องผมนะช่องผมเออ โอเคครับเราก็จะมาเล่นตัวละครนี้นะแล้วก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็ไขข้อข้องใจสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่สอบถามมานะ ในจังหวะนี้ผมเคลียร์ wave ก่อนนะครับ ก็ เพื่อนๆที่สอบถามกันมานะครับว่าเอ้ย Lindis แต่พี่แม่งแพ้ตัวอะไรนะมันชนะตัวอะไรได้บ้างนะครับในเลนนะโอเคผมก็จะมาไขคำตอบหรือข้อข้องใจที่เอ้ย เวอร์นายน้องมาเด ผมก็จะมาบอก นะครับว่ามันชนะตัวไหนมันแพ้ตัวไหนนะครับโอเคเอ้ยเดี๋ยวจังหวะนี้กู flick หนีก่อน ไอเวนกูเกือบแตก <laughs> เกือบตายนะครับเทนแม่งไถมานะ แหมเจอเทนก็ลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเล่นแบบ fight จริงๆนะ มาเด ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรมากนะครับเราก็เคลียร์ wave นะครับเฮ้ยตัวนี้น่าจะได้โอเค stack แตกพอดีนะครับน้อง เวอร์พี่เก็บไปหนึ่งตัวแล้วครับแบบงงๆด้วยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ Lindis นะครับ ตอนนี้เราจะค่อนข้างเล่นยืนในเลนสบายนะครับเพราะว่าเราเจอเป็นทอนนะทุกคนเฮ้ย จังหวะนี้เอาไงดีเพื่อน เอ้ยได้โอเคแต่อีกหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างจะสบายนะครับเพราะว่าในเลนเนี่ยเราชนเป็นทอนนะมันจะไม่ค่อยกดดันเรามากนะครับ ถึงกดดันเรามากเอ้ยถึงกดดันเราได้นะครับแต่เราก็ต้อง คือเราต้องเดินไปโดน ulti เขาจริงๆอ่ะเขาถึงจะกดดันเราได้นะครับ ถ้าพูดถึงการแบบ trade ตัวตัวอย่างนี้ ค่อนค่อนข้างจะสู้ได้นะครับเพราะว่า ตัวละครอย่างทอนนะครับคือ skill damage ที่มันเสริม damage จริงๆอ่ะ skill หนึ่งนี่ผมผมถือว่าผมไม่นับนะเพราะช่วงต้นเกมมันไม่ใช่ตัวแรงอยู่แล้วนะครับทอน คือถ้าเราไม่โดน ulti เขาเนี่ยเราจะไม่โดนกดเลนเลยนะครับ ถ้ามาชนกับทอนนะแต่ถ้าเป็น carry ตัวอื่นนะครับเป็นตัวที่มี skill เช่นแวนนะครับ เช่นไวโอเลตนะโจ๊กเกอร์นะครับหรือเอลซูอะไรเงี้ยนะครับเราค่อนข้างจะโดนกดเลนง่ายนะเพราะว่าตัวละครมันมีในเรื่องของอ่า damage ของ skill นะครับ หรือ skill ล็อกหัวเราที่มันสามารถแบบยิงโดนเราแน่ๆนะครับเออเราจะเสียเปรียบในด้านนั้นมากนะครับโอเคเราก็พยายามฟาร์มไปนะ เมื่อกี้ผมก็วิ่งไปแท็กกลางมานะครับแต่ว่าทอนเขาก็ไปด้วยนะแต่เขายังไม่กลับมานะครับตอนนี้นะเป็นแบบ เนี่ยเขาอยู่กลางกันหมดเลยเห็นปะไม่มีใครสนใจแล้วนะครับ คือ Lindis อะเราอย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปนะครับ เวลาเล่น Lindis นะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับ ช่วงต้นเกมนะ พยายามฟาร์มให้รวยที่สุดนะครับ ให้ได้เงินเก็บ object รับ wave ให้ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรทำจริงก็พยายามแบบแท็ก creep ป่าหนึ่งตัวนะครับ หรือว่าวิ่งไปแท็ก wave กลางนะครับ ช่วงต้นเกมอะ Lindis อะอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับ มันจำเป็นที่ต้องฟาร์มได้ของสักสองชิ้นขึ้นไปนะครับ เป็นคีสักสองอันนะ ก็คือ Slick Sting กับอ่าคีเซนตินะครับ เป็นคีใหญ่นะ เราถึงจะเริ่มเล่นง่ายนะครับ เวลาเราได้คีสองชิ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยเทน เนี่ยโอเคเข้าพุ่มมาดีนะครับน้อง มาดิ นี่ไงเขายิงไปโอ้โหแต่เอรันดอร์กูแตกไปแล้วนะตัวหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะ เนี่ยครับ พยายามรับ wave ให้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าถ้าเป็นช่วง fight จริงๆ เราจะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขามีเทนกับอ่าดีแลกนะ เฮ้ย เนี่ยครับ ถ้าเราไม่โดนติทอนจริงๆ เราไม่โดนกดนะครับ แต่ทางที่ผมบอกนะ carry ตัวไหนที่มันมี skill เสริม damage เช่นแวน โจ๊กอะไรพวกนี้นะครับ เราจะค่อนข้างเสียเปรียบมากนะครับ เฮ้ย ไม่เล่นดีกว่าเพื่อน ไม่เล่นดีกว่านะ เฮ้ย เอาดีอ่ะ เอาดิ เออ โอเคกูหลอย <laughs> ตอนแรกก็จะไม่เอานะ แต่เห็นเพื่อนเบิร์ดมาแล้วก็โอเคจัดไปนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงต้นเกมมันก็อย่างนี้แหละ มันก็ฟาร์มไปนะ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดนะครับ เออ แล้วก็มีเพื่อนถามมาว่า เออ Lindis มันชอบ roam ตัวอะไรนะครับ เอ้ย มาดิ มันชอบ roam ตัวอะไรนะครับ อย่างเป็นอารัมอย่างนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ ถือว่ามี ซี ซี นะ ซี ซี มีความอึดนะครับ มี ซี ซี มีความอึดนะครับ สามารถยืน แลกให้เราได้นะครับ ยืนรับ damage อะไรให้เราได้นะครับ ยืนค้ำให้เราได้นะ เฮ้ย เวอร์นะ มาดิ โอ้ย แต่ผมไม่ไหวว่ะ เนี่ยครับ แต่เราจริงๆเราเราไม่โดนกดนะ อันนี้ผมแบบพูดไปเล่นไปมันงงๆนะครับ จริงๆเราจะโดนกดยากนะ แต่อันนี้ผมก็จะเอาเป็น rune ดูดเลือดมาห้อยมาสามเม็ดนะครับ ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เล่น carry ก็ต้องห้อยดูดเลือดมานะ กันโดนกดเลนนะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปนะ ไม่มีอะไรมากครับ พยายามเล่นให้ได้ของนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดักฆ่าทอนน่าจะได้นะ ถ้าเขาวิ่งมานะ โอเค อันนี้ตายนะครับ มาเดปรึดนี่ไง แตกไปหนึ่งครับน้องชาย ก็ Lindis นะ อย่างที่ผมพูดไปทุกคลิปเลยนะครับ ช่วง late game มาเนี่ยผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันชนะ carry แทบทุกตัว เออ เพราะมัน burst damage ไง เข้าใจป่ะทุกคน คือเราพุ่งทีเดียวอ่ะมันก็ตายแล้วเข้าใจป่ะ เออ ฝั่งตรงข้ามมันไม่มีโอกาสสวนเราอยู่แล้วนะ นอกจากเราจะไปพุ่งใส่โจ๊กตอนยังไม่กดสองอ่ะ แค่นั้นแหละ เราจะโดนสวนนะครับ ที่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่า ช่วงต้นเกมอ่ะ ตัวละครเรามันแบบ ไม่ได้เก่งนะครับ คือมันไม่สามารถชนะเลน carry ตัวไหนได้แบบขาดลอยนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างมาอย่างเช่นทอนอย่างเงี้ยครับ เรา ไม่ได้ชนะเขานะครับ เราแค่สูสีสู้ได้นะครับ แบบ trade แลกได้นะ แล้วก็มีพวกแวน เอ้ยไม่ใช่แวน ยอนนะครับ แล้วก็เป็นตัวอะไรกันตัวที่มันเป็นพวก late game อะครับ อะสลิมอย่างเงี้ยครับตัวที่แบบต้นเกมแม่งไม่มี damage แรงๆอะเออเอาง่ายๆนะ skill เสริม damage ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับตัวพวกนี้เราจะค่อนข้างสู้ trade ได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นไปถึงท้ายเกมได้ก็คือเราจะชนะเลยนะครับเพราะว่าเราจะดัก burst นะ ดัก burst เราจะไม่ไปยืนยิง trade อยู่แล้วนะครับเราเน้น ulti เป็นหลักนะ โอเคไอ้จังหวะนี้สวยเพื่อนคูรูดไปโอเคได้อยู่นะ ตามได้ไหม ไม่น่าจะทันนะครับจะ flick ก็เสียดายนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้คีย์เป็นสองชิ้นแล้วนะ คือผมก็เล่นง่ายผมตอนนี้ผมได้ทุกตัวนะครับแต่ค่อนข้างจะเล่นยากกับพวก mage นะคือด้วยความที่เขาเป็นดีแลกนะครับถ้าเขากลาง ulti แก้ผมได้ก็จบนะอันนี้ผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่ามันเล่นยังไงนะ มายิงปรึดมาดิ มาดินี่อย่าห้าวนะครับเห็นปะ เวลาได้คีย์สองชิ้นเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นทอนอย่างเดียวนะครับ ตัวไหนก็ตายนะยกเว้นโจ๊กเกอร์นะครับถ้ามันกดสองทันแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นโบเคนมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมต่อไปก็จะเป็น อ่าเฟนริวทูนะครับดาบสองร้อยนะครับตาม step นะ คือผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะว่าทำไมผมถึงต้องออกเป็นเซตนี้นะครับ คือผมมองว่า Lindis อ่ะมันเป็นตัว burst damage นะครับ สิ่งสำคัญของมันคือ damage นะทุกคนคีสองชิ้นก็เพียงพอแล้วนะ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับคือผมเล่นมาผมก็โอเคนะนี่อ่ะไม่ถึงนะครับ ถ้าไม่พุ่งน่าจะตายอยู่นะ โอเค น่าจะยากครับ ไฟนี้น่าจะยากนะ อุ้ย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  เฮ้ยไอ้นี่มันจะโดดใส่กูอะไร เติมช้าโคตร โทษทีครับเพื่อนโทษทีครับพี่เออ โอเคครับเราก็พยายามฟาร์มไปนะ เล่น Lindis ไม่จำเป็นต้องไปแบบนัว fight ตลอดเวลานะครับมันเป็นตัวละคร assassin นะครับ Lindis อะเอาจริงๆอะผมว่าแม่งไม่ใช่ carry อะมันเป็น assassin เว้ย เข้ามาดิแค่นั้นแหละเอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินนะอันนี้เยอะเกินนะ อันนี้กูไม่เล่นนะครับเยอะเกิน โอเคครับต่อต่อไปก็พอนะครับแอบอะไรไอ้ซิลกูเห็น ไอ้เวน ก็เออ Lindis มันเป็นตัวละคร assassin นะทุกคนมันไม่ใช่ carry เว้ยเข้าใจปะ มันเป็นตัวละครที่แบบ burst damage ได้นะครับดักฆ่าได้สบายเลยนะตัวมันนะโอเค ตอนนี้ผมแบบตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ fight เลยนะครับส่วนใหญ่จะเล่นแบบ เน้นเชิงกันมากกว่านะครับจังหวะพลาดจะใครจังหวะพลาดมันนะ โอเคเราก็เล่นไปนะครับ ไม่มีอะไรมากครับถ้าเราไม่ได้เล่นอะไรเราก็ฟาร์มไปครับได้ของเราก็ยิ่งแรงครับไปเข้าไปใหญ่นะครับช่วง late game นะ แต่ถ้าช่วง late game นะครับ เรารู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เรายิงแท้งไม่เข้าหรือว่าแท้งมากกว่าสองตัวหรือว่าสองตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็เป็น Morning Star ขึ้นมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องลังเลนะครับไม่ใช่ว่าเห็นผมไม่ออกแล้วไม่ออกนะมาเดอุ้ยนี่ไงเทลเอ้ยไม่ใช่เทลซิลมาเด ยำใครอะ แล้วมึงยำใครล่ะแตกไปอีกหนึ่งโอเคกูแตกนะครับเฮ้ย โอ้โหตังผมนำเกิน อะไรเนี่ยผมตังเก้าพันดูฝั่งตรงข้ามหกพันฝั่งผมหกพันเฮ้ยผมนำจัดเนี่ย มาเราเกิดมาเราก็ไปฟาร์มมันต่อนะครับผมตัด wave นะครับ คือผมต้องบอกก่อนนะครับ Lindis เนี่ยชอบมังกรอ่า Abyssal Dragon นี้มากนะครับ คือแบบมันเป็นตัวเสริม damage เราไง เฮ้ยจังหวะนี้ผมปาดสวนไปนะ มาดิ มึงไล่ใครอ่ะ แล้วมึงไล่ใครอ่ะทอนนี่แตกไปหนึ่งนะครับ ปาดทีเลือดหายนะ แต่ถ้าจริงๆผมได้ มังกรทองนี่คือไม่ต้องตีเลยนะครับ บอกเลยนะ โอเค เพื่อนมาตีมังกรหน่อยครับ ผมว่ามันขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ เอาจริงๆอ่ะ อ่าดูเลยผมผมมั่นใจว่าขึ้นบ้านไม่ได้นะ เนี่ย ทีมก็ควรจะมาตีพวกมังกรตี object นะครับ มันขึ้นบ้านไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> ฝั่งนู้นแบบมีดีแลกอะทุกคนเข้าใจปะ แล้วแบบ creep ก็เข้าป้อมไปก็โดนเทนไถออกมาดีแลกเคลียร์อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้อยู่แล้วนะ เราควรเล่นแล้วแบบเก็บ object ไปก่อนนะครับ จนกว่า dark จะเกิดนะ ถ้า dark เกิดเราถึงจะไปเอา dark แล้วเราจะค่อยขึ้นบ้านนะครับ ถ้าเขาอยู่กันสี่คนอย่างเงี้ยยังไงมันก็ขึ้นบ้านไม่ได้นะ เราควรทำ wave ไว้สูงๆไว้เป็นหลักนะครับ ทุกเลนนะ โอเคเราก็เอามังกรมา อุ้ยจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เหลี่ยมนี้มันไม่ดีนะ ผมไม่อยากอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเล่น carry นะครับ อย่าไปเล่นยิงพวกแบบ object อยู่ข้างล่างนะ ถ้าเราขึ้นมาข้างบนได้เราก็เน้นขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเหลี่ยมล่างเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะมาปิดเราได้นะ โอเคเราก็มาดักฆ่านะครับ ตอนนี้เรามี buff สอง buff ด้วยนะ เดี๋ยวผมรอเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า buff มังกรนี้มันแรงขนาดไหนนะ คือแบบผมจะไม่ต้องตีเลยนะครับ ขอตัวบางๆตัวเดียวพอ เฮ้ย อุ้ย เห็นปะ อันนี้คือสามนัดนะ เกือบตายนะดีแลกอุ้ย ไม่โดนทอนนะครับ กะจะลูดให้โดนนะเมื่อกี้ แล้วก็จะฟิกออกนะครับ แหม มันพลาดไปนิดเดียวอะครับน้อง ดูทีมผมไม่ทำ wave เลยเห็นปะ wave ล่าง wave บนก็ไม่ทำนะครับ คือผมต้องมานั่งทำ wave ให้ไง เนี่ยดูดิเห็นปะ คือแบบอย่าทำช้าเกินอ่าดูนะ เดี๋ยวถ้าทอนมาผมเอานะครับ เดี๋ยวผมรูดให้ดูนะครับ ว่ามันตายไหมทีเดียวนะ เซต item นี้นะครับ กับ buff เทพ
ฮัลโหล อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
ไม่รอนะ เดี๋ยวผม flick ใส่ด้วยปรึดนี่ไงเห็นปะ เวอร์ปะ โอ้โห ซิลก็ตายนะครับ บอกเลยทีเดียวแน่นอนนะ confirm นะครับผม ก็เซตนี้เป็นเซตเทพนะครับ ก็ตึงจัดนะครับน้องชายเออน้องสาวด้วย เออเผื่อมีผู้หญิงมาดู เออ <laughs> ก็ เซต item rune นะครับ ผมก็จะขึ้นให้นะครับ เป็น rune เทพของผมเลยนะ ผมเล่น อุ้ยแพนด้าเกือบแตก เฮ้ย มีเกาะเปล่าวะเมื่อกี้ไอ้น้อง โอ้ถ้าไม่มีเกาะน่าจะแตกแหละ เออ มัวไปก่อนนะครับ ยิงเขาไม่ตายก็แบบโมไปก่อนนะ <laughs> แต่ก็แต่ก็ถือว่าแรงอะครับ burst ทีเดียวก็คือแบบหมดหลอดแน่นอนนะ มาดิ ผมว่าแพนด้านี่น่าจะย่องยิงสักสองเม็ดว่ะ ถึงจะได้นะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมเซตเคี้ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เอ้ยป้อมมาดิโอ้ย แม่ติดเทนด้วยนะหรือเปล่าไม่รู้นะมั่ว โอเคครับโอเคป้อมแตกสามทางนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับไม่มีอะไรมากนะอันนี้รอ dark เกิดนะครับ ผมว่ามัน end ไม่ได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะทุกคน พยายามเน้นเก็บ stack ก่อนนะ Lindis คือหลักๆก็ต้องเลี้ยง stack ไว้เหมือนกันนะครับไว้ส่วนไว้ burst อะไรอย่างเงี้ยนะ มันต้องมี stack ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นมันมันก็มันก็ถือว่าเป็นตัวที่อ่อนนะครับมันใครไม่ค่อยเก่งนะครับ Lindis อ่ะถ้าแต่ถ้าได้ยิงฟรีมันก็มันก็แรงเหมือนกันเออ <laughs> แล้วกูพูดเพื่อนะครับ มาเลย ก็มาเดี๋ยวกูรู้โอ้โหนี่แหละชิบหายละ นี่ครับเห็นปะ โอ้โหเวนโอ้โหไม่ได้นะผมไปดีกว่าวะ นี่ครับอย่างที่ผมบอกต้นเกมเลยนะว่าดีแลกถ้ามันกลางโล่มานี่คือแบบโคตรสวยนะครับ เล่นยากมากนะมันจะเป็นตัวแก้ทางเราดีมากเลย มาดิซิล โอเคยิงไปอุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โห กูกะแล้วโดนเกาะสะท้อน เมื่อกี้กะจะลูดหนีนะครับแม่งโดนทอนยิง skill มานะเมื่อกี้ โอเคครับผมเราก็ มาเคลียร์ wave ล่างนะครับดัน wave ขึ้นมานะครับก๊อตเกิดให้เพื่อนตีก๊อตไปนะเดี๋ยวผมเอาแพนด้านะครับจังหวะนี้ มาเลยปรึ๊ดนี่ไงบอกแล้วนะครับ สองเม็ดนะครับบอกแล้วนะน้องๆเอออันนี้ผมก็ขายเคียวออกเป็น Morning Star มาแล้วนะคือไม่มีของกันอะไรทั้งนั้นนะครับโอเคจังหวะนี้ทีมเราได้ก๊อตเป็นที่เรียบร้อยนะ เฮ้ยไหวป่ะเพื่อน โอเคเพื่อนยังได้อยู่นะ พี่มาแล้วน้อง นี่แตกไปหนึ่ง เออแตกไปสองนะครับโอเค อันนี้เอ็นแล้วเอ็นแล้วนะครับดีแลกให้มึงกลางโล่เลยนะครับ โดนลุมยำสกรรมเท้านี่ก็น่าจะแตกอยู่เลยนะ โอเค น่าจะจบเกมนะครับโอ้โหไอเวนี่ดูดิโอ้โหไอตัวนี้มันแบบเชิงหนาจัดนะครับแล้วไงอ่ะกูหมั่นว่ะกู warp warp ใส่ศพแม่งนะครับนี่ไง warp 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 นี่นี่นี่ เออ toxic สักนิดนึงแล้วกัน <laughs> โอเคครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆหนูๆเออก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับ Lindis นะครับผมก็อาจจะอธิบายอะไรให้ ชัดเจนมากไม่ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือผมจะสรุปสั้นๆนะครับคือ Lindis มันเป็นตัวละครที่ต้นเกมอ่ะหรือยืนในเลนนะครับมันไม่ได้สามารถชนะใครได้เลยนะ ตัวมันเป็นตัวทรงๆนะครับเฮ้ยกูค้างอะไรเนี่ย <laughs> ตัวมันเป็นตัวทรงๆนะครับคือแบบไม่ได้ชนะ fight หรือไม่ได้ชนะเลน ในเลน carry นะเออไม่ได้ชนะตัวละคร carry ตัวอื่นเลยนะครับแต่เป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นในเรื่องของการเอาตัวรอดมากกว่านะในช่วงต้นเกมนะครับแต่พอเราเริ่มได้ของแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบสู้ตัวอื่นได้นะ เช่นแบบตัว late game อะไรเงี้ยเราสู้ได้หมดนะครับนอกจากโจ๊กเกอร์ตัวเดียวเลยนะครับที่ผมมองว่า มีโอกาสที่เราจะโดนสวนนะครับแต่ตัวอื่นสำหรับผมผมรู้สึกว่านะ เราชนะหมดเลยนะครับ carry นะเออ ส่วน set item ก็ประมาณอย่างที่ผมออกแล้วก็ขึ้นให้ดูนะครับผม คือเซตนี้จะเป็นเซตแบบ burst damage เลยนะ ผมมองว่าตัวมันเป็นตัว burst damage อย่างที่ผมบอกกันแหละนะครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้อ่าไอเทม damage มากนิดนึงนะ ส่วนเรื่องคีออก สองชิ้นก็คีก็ติดหมดแล้วนะครับผม ส่วน rune นะครับ ก็เป็น rune เทพของผมเลยนะ Rampage หก Rage สี่นะครับผมสปิริตเจ็ด Ascent สาม Dragon Claw สิบนะครับ ก็จะเทพแบบผมแน่นอน เออ ขิงไปอีกนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม